ผ้าครามธรรมชาติ อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นสกลนคร เป็นที่ทราบกันดีว่าสินค้า GI ของภาคอีสานนั้นมีจำนวนมาก พร้อมทั้งยังเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ทำให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยสำนักพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้คัดสรรสินค้า GI ที่มีศักยภาพของภาคอีสานมาเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ผ้าครามธรรมชาติ คืออีกหนึ่งสินค้า GI ของจังหวัดสกลนคร สินค้าดีภาคอีสาน เป็นผ้าฝ้ายที่ผ่านกระบวนการย้อมครามธรรมชาติตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ได้สีฟ้าอ่อนถึงฟ้าเข้ม หรือสีกรมท่า สีสวย มันวาว สีไม่ตก นับเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นที่มีเฉพาะในพื้นที่สกลนครเท่านั้น
ข้างบนบนเขาอย่างหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะเรายังมีการผูกฝ้ายเข็นฝ้ายอยู่นะคะเราก็เลยมีความโดดเด่นเรื่องการย้อมครามด้วยฝ้ายปั่นมือนะคะ อย่างที่นี่เลยใช่ไหมคะเขาจะเน้นที่ทำเลยก็จะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้วก็เป็นผ้าเมตรเป็นผ้าผืนๆนะคะเราก็เริ่มมีการพัฒนาแปรรูปขึ้นก็จะเป็นกระเป๋าหมวกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมีส่งให้ทาง ชมรมของเรานะคะเครือข่ายของเรานะแปรรูปให้ด้วยนะคะตอนนี้เริ่มทำขึ้นมา
และในชุมชนยังมีการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมคราม โดยหลังฤดูทำนาจะมารวมตัวกันเพื่อผลิตผ้าย้อมคราม ซึ่งมีความพิเศษคือ ปลูกครามเอง ทอผ้าเอง และมีสูตรโบราณผลิตน้ำครามสำหรับหมักย้อมผ้าฝ้าย